ตอนนี้มันก็จะปวดตรงสะบักแล้วก็ร้าวมาที่คออะค่ะคุณหมอ
ครับ
แล้วถ้าตอนนี้ถ้าถือของหรือในนานๆค้างๆเนี้ยไม่ได้แล้วอะค่ะ ก็คือจะไม่มีแรงแล้วอ่อนเลยอะค่ะ ถ้าบางครั้งเนี่ยนั่งนานๆเนี้ยมันก็จี๊ดลงไปที่ข้อเท้า
เป็นข้างไหนมากกว่ากัน
จริงๆข้างขวาจะเป็นเยอะแต่ตอนนี้มันก็จะเท่าๆ
เราก็จะดูว่า ก้มคางชิดอก มีอาการอะไรไหมฮะ
มันก็จะปวดปวดข้างหลังอะค่ะ
แหงนสิครับแหง นมองเพดาน มีอาการอะไรไหม
มันจะปวดข้างหลังอะค่ะคุณหมอปวดลงไปที่หลังเลยอะ
ปวดตึงๆอ่ะ <coughs> หันซ้ายหันขวา หันได้แถวที่หมอจับจับบีบบีบนี่มีอาการอะไรไหม
แค่ปวดปวดนะคะแต่ว่าไม่หนักปวดเฉยๆอะค่ะแต่ก็ไม่สบายอันนี้ก็เริ่มรู้สึกอะค่ะคุณหมอ
ฮะ ตรงนี้ล่ะ ต้นคอ
ต้นคอปวดค่ะ
ตรงนี้เป็นยังไง
ไม่ค่ะ
ไม่เป็น อันนี้เป็นกล้ามเนื้อทั้งหลายทั้งแหล่นะที่หมอจับจับคลำคลำไปทั้งหลาย
แต่ก็ เจ็บนิดนึงอะค่ะ
ดูว่ามีกล้ามเนื้อที่จับแล้วเจ็บ
ปวดปวด
เจ็บอย่างที่เจ็บ
อันนี้
เจ็บ
ปวด
ร้าวเจ็บแล่นไปตามแนวที่เคยเป็นหรือไม่แล้วตรงข้างๆสะบักนี่ล่ะ
อันนี้กดแล้วหายใจไม่ค่อยออกอะ
ฮะ อ๋อกดแล้วหายใจไม่ออก
ค่ะมันจะแน่นๆนิดค่ะ
อันนี้เป็นกล้ามเนื้อสะบักนี่กล้ามเนื้อข้างสะบัก
ค่ะเนี่ยหนูจะเจ็บตรงนั้น
นะ นี่ต้นคอนี่บ่าพวกกล้ามเนื้อพวกนี้มีอาการแบบปวดแล้วก็ล้าแล้วก็ เปรี้ยแล้วก็เกร็ง เคยดึงอย่างนี้ไหม
เคยค่ะคุณหมอ
ดึงสิดึงดึง ดึงไปให้ตึงๆนะ ดึงแล้วตึงที่ไหน ตึงตรงที่เจ็บบ้างไหม
ตรงเนี้ยค่ะค่ะใช่ค่ะใช่
ดึง คราวนี้ดึงข้างนี้ ยกแขนอย่างนี้ เอาข้างนี้ก่อน ยกแขนอย่างนี้ สมมติแขนหมอเนี่ยเป็นผนังแล้วคุณทิ้งตัวไปข้างหน้า
ถึงมันจะเจ็บก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
นะ ตึงที่ไหน เจ็บที่ไหน
แล้วอันนี้มันจะร้าวมันจะเจ็บแบบ
ก็เป็นการช่วย
อ๋อกล้ามเนื้อค่ะ
ยืดกล้ามเนื้อด้านนี้ เหนี่ยวหัวลงอย่างนี้อันนี้ตึงไปที่ไหน
ที่คอค่ะ
คอเคยดึงไหมท่านี้
ค่ะ ยังค่ะ
อย่าง
ค่ะ
ดึงเองนะ
แต่มันจะสัมพันธ์ไปที่หลังด้วยค่ะ
เหนี่ย <coughs> วหัวลง นะ
ค่ะ
มันเป็นกล้ามเนื้อ
เหนี่ยวลงมาก็จะตึงเนี่ยตึงแถวต้นคอ
ค่ะใช่
นะอาจจะลงมาถึงนี่
ค่ะ
นะ ถ้าเราปวดแถวนี้ เราก็ดึงเฉีย
อ๋อ
งลงทางทิศทางนี้ เหตุหลักๆคือปวดจาก กล้ามเนื้อเนี่ยปวดล้าปวดเกร็งถ้าให้หมอแนะนำคือทำทุกชั่วโมงทำไปคลายไปทำไปยืดเส้นยืดสายไปเกร็งหัวเกร็งคอสัก6
ทำงาน
ครั้ง10 ครั้งแล้วก็ไปยืดเส้นยืดสายท่าต่างๆ
สบายขึ้นนิดนึง มันก็จะช่วยทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเพราะแหม่มจะเหมือนกับเอวกับตรงสะโพกมันจะสัมพันธ์กันก็คือมันจะช่วยทั้งหมดด้วยใช่ไหมคะ
ทำให้ครบ
อ๋อ
นะ